ครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rungarun style คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับบรรยากาศทุ่งนา ก็ คลิปนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศในเมืองนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตก ก็สิเช้าประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับ ตั้งแต่ สี่โมงห้าโมงแลงนะครับ ก็ มื้อนี้ก็เลยออกมาเบิ่งน้ำนะครับ น้ำก็หลายแล้วนะครับ ใกล้สิฮอดเถียงนาแล้วนะครับ น้ำมันก็ไหลมาแต่ ทางภูแหละครับ แล้วก็ตามห้วยตามร่องมานะครับ น้ำหลายนะครับ มื้อนี้ครับ ก็สิมาเปิดน้ำเข้านา แล้วก็หม้องใดพอแล้วก็สิปิดไว้นะครับ ก็สิพาลงไปข้างล่างพู้นนะครับ อยู่ข้างล่างพู้นนะครับ ก็บ่รู้ว่าน้ำท่วมหรือบ่นะครับ พู้นครับโซนทางป่าไกลๆพู้นนะครับ ทั้งต้นตาลทั้งพู้นก็สิส่วนมากสิน้ำท่วมนะครับ ถ้าน้ำหลายปานนี้ ท่วมก็สิบ่ท่วมถึงยอดเขานะครับ เพราะว่ามันเห็นเขียวๆอยู่นะครับ เขาก็สูงแน่แล้วนะครับ ว่าแล้วก็ไปเลยครับ เขาก็บ่ทันได้มาปักนะครับ บ่ทันได้มาปักมาดำหม้องมัน ห่างมันว่างนะครับ ก็สิมีหลายจุดนะอยู่นะครับก็ข้างกันแท้แหน่ ตอนมา ปั่นดินหว่านมันก็ บ่แห้งเท่าเท่าที่ควรนะครับ มันก็เลยบ่เกิดเนาะ ก็ เดี๋ยวสิเปิดน้ำใส่ไร่นี้นะครับ เพราะว่ามัน บ่หลายปานใด ก็สิเปิดของเขาเจ้าใส่นะครับ เดี๋ยวย่างลงไปเบิ่งข้างล่างก่อนครับ โอ้ น้ำไหลครับ น้ำไหล ถ้าท่วมขึ้นมาถึงโน่นนี่ก็แสดงว่าน้ำห้วยไหลเข้านะครับ ส่วนทางใต้พี้บ่ท่วม นี่ก็ถือว่าบ่ท่วมนะครับ ก็ <coughs> เครื่องกอ ก็ยังดีอยู่นะครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็อาจสิมาอีกนะครับน้ำ เพราะว่ามันตกจนฮอดตีสามประมาณนั้นนะครับ น้ำล้นกันแท้เลยครับ น้ำล้นคันเลยครับ อันนี้ก็สิล้นเข้ามานะครับ แต่มันทรงลดไปแน่แล้วนะครับ แสดงว่าเพิ่นเปิดฝายทั้งพี้แล้ว มันบ่ท่วมยอดก็บ่เป็นหยังครับ คันท่วมส่ำนี้ มื้ออื่นนี่ก็สิบกไปหลายนะครับ เบิดไปหลายแล้ว ก็ ก็ยังไคอยู่นะครับ ถ้าบ่ว่าตอนบ่ายฝนสิตกมาอีกนะครับ ปกติหม้องนี้สิย่างบ่ได้นะครับ ถ้าน้ำมันมาซ้ำอีกนี่สิย่างบ่ได้เลยนะครับ น้ำสิมาเบิดเลย น้ำสิลึบมาเบิดเลยครับ ท่วมมาเบิดเลย ว่าคลองมันเป็นมีป่ามีหยังจั่งซี้ล่ะครับ มันก็เลยน้ำบ่ไหลสะดวกปานใดนะครับ กับคลองมันก็น้อยนำ นี่นะครับ เห็นแล้วครับ หม้องน้ำมันไหลเข้าหลายนะครับ ก็ลดมานี่นะครับ อันนี้ก็มันไฮ่โล่งคักครับ ไฮ่นี่ครับ ก็ท่วมอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังยอดมันอยู่ <laughs> ยังยอดใบข้าวอยู่นะครับ ก็ถ้ามื้ออื่นมันลดมันก็สิเบิดนะครับ นี่นะครับ จุดไหลเข้าแรงกว่าหมู่นะครับ หลุบหลายครับหม้องนี้ครับ นี่ครับ เปิดน้ำใส่แล้วนะครับ บ่ต้องเปิดใหญ่คักนะครับ เพราะมันมีน้ำอยู่แล้ว ถ้าน้ำมันสูงๆสิให้มันไหลเข้าเลยนะครับ เพราะน้ำไร่นี่มันบ่ค่อยอยู่น้ำนะครับ แม่นเอาใส่มื้อสองมื้อก็เบิดนะครับ เปิดใส่ไว้ตลอดก็ให้มันล้นคันไปเลยนะครับ อืมมาฝั่งนี้น้ำหายหลายครับ สิบ่ได้เปิดหูใหญ่กว่าเก่าบ่น้อบัดนี้บ่หันครับ ย้านน้ำมันลดไปลงไปหลายก่อนนะครับ ส่วนทางนี้ก็เปิดใส่แล้วครับ เอาโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนะครับ คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะครับ ก็เป็นสิบกว่านาทีแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวไปเมืองน้ำเมืองท่าก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ